สวัสดีเด้อพี่น้องปองไป ผู้ติดตามลาวประตูชัยสุขูสุคน ของวันที่ยี่สิบสี่ว่าได้เอาออกเด้อพี่น้องได้เอาออกแต่วันที่ยี่สิบห้า ของวันที่ยี่สิบสี่ว่าส่งมาพี่น้องก็เลยบ่ได้เห็นเนาะ เว้นไปมือหนึงคือมือนี้ละวันที่ยี่สิบสี่นี่บ่เห็น ถ้าเบิ่งมืออื่นเช้าพี่น้องวันที่ยี่สิบห้ามาแล้ว กลับมาแล้ว บ่เห็นส่งมาก็เลยบ่ได้เจ้าว่าไปตัวใดเดือนตัวใดก็เลยเอาออกบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ว่ากล้าเดา วันนี้มาแล้วพี่น้องมื้ออื่นเช้าเห็น วันที่ยี่สิบห้านี่มาแล้วล่ะ ของวันที่ยี่สิบห้านี่เห็นของวันที่ยี่สิบสี่มื้อเช้านี่บ่มีมันวะ เพราะว่ามันบ่ได้มา บ่ได้ส่งมาก็เลยบ่ได้เอาออกอากาศพี่น้องขออภัยเด้อ วันนี้มาแล้วพี่น้องมื้ออื่นเช้าเห็นละวันที่ยี่สิบห้าเดี๋ยวก็เห็นกันแล้ว ว่าสิเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบิ่งหน้าจอก่อน เบิ่งหน้าปกหน้าหยังก่อนงามๆก่อน จังเปลวออกอากาศให้พี่น้องเห็น ว่าเป็นตัวใดของ มืออื่นเสาร์เนาะพี่น้องเนาะของวันที่ยี่สิบห้ามาแล้ว วันที่ยี่สิบสี่นี่มือเสาร์คนก็สิหาอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ผู้ติดตามก็ได้ขออภัยเพราะว่าบ่มีมากก็เลยบ่ได้เอาออกอากาศเนาะพี่น้องเอาบานนี้ไปเบิ่ง ลาวประตูชัยต่อเลยพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนผู้ติดตาม ลาวประตูชัยพี่น้อง ลาวประตูชัยมือเสาร์นี่บ่ได้มาเด้อพี่น้อง นี่เบิ่งวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมา เป็นของมือเสาร์นี่ล่ะพี่น้องจังมันออกตัวใด ให้พี่น้องเบิ่ง ถือมีถือบ่ ที่ผ่านมาวันที่มือเสาร์นี่ นี่ล่ะกลุ่มนี่ล่ะพี่น้องที่เอาออกมานี่ให้พี่น้องเบิ่งนี่ ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อบาดนี้วันที่ยี่สิบห้าพอนี้พี่น้องมื้ออื่นเช้าจังสิเห็น อันวันที่ยี่สิบสามนี่ของมื้อเช้านี่ ปู่บ่เห็นว่าออกมาตัวใดปู่ก็เลยบ่ได้ บ่ได้ขีดไว้นะบ่เห็นว่าเป็นตัวใด ก็ของลาวประตูชัยก็มี เด่นเจ็ดร่องศูนย์ล่ะพี่น้องมีบ่ ของสันติภาพก็เด่นหกร่องเก้ามีบ่ ของประชาชนลาวก็ เด่นศูนย์ร่องแปดมีบ่พี่น้อง ของลาวเอกตาก็มีเด่นสองร่องเจ็ดมีบ่พี่น้อง ของนิเคอิก็เด่นสองร่องหนึ่งมีบ่ นิเคอี วี ไอ พี นิเคอีเศร้าก็ เด่นหาร่องสี่ นี่ละของมือเช้าที่ผ่านมาพี่น้อง ไม่ได้ออกอากาศมาเมื่อวานนี้บ่เห็น ส่งมาดึกๆผลก็เลยบ่ออกอาวันนี้มาเบิ่งของวันที่ยี่สิบห้าเลยพี่น้องบ่บอกหลายใหญ่ห่างมื้อเช้าเห็นกันแล้ว อันนี้มาแน่นอนซัว ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องเนาะ ล้านเปอร์เซ็นต์ได้ออกอากาศมื้อเช้า ลาวประตูชัยวันที่ ยี่สิบห้าตุลาสองห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ ของลาวประตูชัย จับคู่ หนึ่งสอง แปดสอง เจ็ดแปด วิ่ง เจ็ดแปดวิ่ง วิ่งเจ็ดแปด กลมเจ็ดแปด ล่องแปดสอง ล่องหนึ่งสอง คู่วิ่งเด่นเจ็ด ล่องแปด ลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพ ติภาพ จับคู่ สี่แปด สี่หนึ่ง ศูนย์เจ็ด วิ่ง สี่หนึ่งวิ่ง สี่หนึ่งวิ่ง กลม สี่หนึ่ง ล่องสี่แปด ล่องศูนย์เจ็ด คู่วิ่ง เด่นหนึ่งล่องสี่ ลาวเอก ประชาชนลาวประชาชนลาวบ้านนี้นะประชา ประชา ชา ชน ลาว จับคู่ ห้าหก ห้าหกเก้าหก เก้าหก วิ่ง เก้าหก วิ่งเก้าหก กลมเก้าหก ล่อง ห้าหก คู่วิ่งเด่นหกล่องเก้า ลาวเอกตา เอกตา จับคู่ เก้าห้า แปดห้า หกห้า วิ่ง แปดห้าวิ่ง แปดห้าวิ่ง กลมแปดห้า ล่องเก้าห้า ล่องหกห้า คู่วิ่งเด่นห้า ล่องแปด นิเคอิ นิเค เคอิ วี ไอ พี จับคู่ วี ไอ พี จับคู่ เก้าเจ็ด หกห้า ห้าเก้า วิ่ง ห้าเก้า ห้าเก้าวิ่ง กลมห้าเก้า ล่อง ล่องหาล่องหกหา ล่องเจ็ดหา คู่วิ่ง เด่นหาล่องเก่าโอ้ยยังมันตีจะคุ้ม จับผิดพี่น้องอ่ะ เด่นหาล่องเก่า นี่แค่อีเศร้า นี่แค่ อี เศร้า จับคู่ เก้าศูนย์ หกเจ็ด หกเจ็ด สี่ห้า วิ่ง วิ่ง สี่ห้า สี่ห้า กลมสี่ห้า ล่องหกเจ็ดล่องเก้าศูนย์ คู่วิ่ง เด่นสี่ล่องห้า แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปรุ่นโชคกันมื้อเช้าพี่น้องมาแล้ว มื้อเช้าบ่ได้รุ่นกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาแล้วของมื้อเช้า เราประตูไส้วันที่ยี่สิบห้าตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับคู่ หนึ่งสองแปดสอง เจ็ดแปดวิ่งเจ็ดแปดกลมเจ็ดแปดล่องหนึ่งสองล่องแปดสองคู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องแปด เล่าสันติภาพ สี่แปด สี่หนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด วิ่งสี่หนึ่งกลมสี่หนึ่งล่อง สี่แปด ล่องศูนย์เจ็ดคู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องสี่ ประชาชนเล่าห้าหก หกห้าหกเก้าหก วิ่ง เก้าหกกลมเก้าหกล่องห้าหกคู่วิ่งเด่นหกล่องเก้า ลาเวกตา เก้าห้า แปดห้า หกห้าวิ่งแปดห้ากลมแปดห้าล่องเก้าห้าล่องหกห้า คู่วิ่งเด่นห้าล่องแปด นี่แค่ อี วี ไอ พี เก้าเจ็ด หกห้าเก้าห้า วิ่งเก้าห้ากลมเก้าห้าล่องเก้าเจ็ดล่องหกห้าคู่วิ่งเด่นห้าล่องเก้า นี่แค่อีเศร้าเก้าศูนย์หกเจ็ดสี่ห้า วิ่งสี่ห้ากลมสี่ห้าล่องเก้าศูนย์ล่องหกเจ็ด คู่วิ่งเด่นสี่ล่องหาเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกะ ให้โชคดีโชคดีกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆกันทุกคู่ทุกคนมื้อเช้าตีห้าครึ่ง เฮงๆปังๆกันเงินให้น้องทองให้ไหลบ่เก็บบ่จนพี่น้อง พอกันอีกกับวันที่ยี่สิบหกแล้วเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี